สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำมันสำปะหลังเชื่อมค่ะ ซื้อมาเป็นซองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างแล้วก็ผ่า แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ต้มไปจนมันสุก ต้มไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันสุก พอต้มไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มแข็งแล้วค่ะ ตอนแรกอยู่ในถุงในซอง มันนิ่มๆยังไงไม่รู้พอต้มแล้วหัวมันแข็งเลยค่ะ ดูดิ เดี๋ยวเราก็จะต้มมันไปสักพักนึงให้มันเปื่อยก่อนให้มันสุก พอมันสุกแล้วเริ่มจะสุกแล้วแบบนี้ค่ะ เราก็เบาไฟลง แล้วก็เติมน้ำตาลค่ะ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวน้ำตาลเปิดไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูตอนน้ำมันเหนียวๆค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าน้ำเชื่อมมันจะแห้ง ให้ ให้หัวมันนะดูดน้ำเชื่อมเข้าไป อย่างนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ สีแบบนี้ ลองชิมแล้วค่ะ อร่อยดี เสร็จแล้วค่ะ มันเชื่อม เราก็ปิดไฟได้เลย ตอนเวลาเราจะกินเอามาน้ำราดน้ำกะทิเราก็กุยกุย น้ำเชื่อมใส่มันอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วย เวลาเรากินเราก็ ราดน้ำเชื่อมลงไปอีก นี่ค่ะกะทิของเรา เราก็เขย่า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 สักหน่อย เราก็ราดกะทิกล่องลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องต้มให้มันยุ่งยาก ง่ายๆค่ะ ถ้าใคร อยากต้มก็คือแค่เอากะทิไปต้มแล้วก็ใส่ แป้ง ข้าวเจ้าหน่อยแล้วก็ใส่เกลือหน่อยมันก็เหนียวแล้วค่ะ อันนี้โดยส่วนตัวไม่ชอบชอบกะทิแบบสดๆเลยค่ะ แต่กะทิสดไม่มีก็เลยใส่กะทิกล่องแทน ราดลงไปเลย ไม่ต้องยึดติดกับรสชาติเค็มค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนว่าอร่อยไหม อืม อืม อร่อยค่ะ ไม่หวานมาก เหนียวเหนียวกรุบกรุบ รสชาติคล้ายๆที่ซื้อจากตลาดในประเทศไทยเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เหนียวได้ใจมากเลย ไม่คิดว่าทำครั้งแรกจะอร่อยขนาดนี้ค่ะ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามค่ะ เผื่อชอบแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่เข้ามารับชม เป็นแรงและกำลังใจที่ดีมากๆเลย วันนี้ขอตัวกินให้หมดก่อนนะคะ มันเยอะมาก บ๊ายบาย งำ